สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องKhaopunHappyกับพี่ข้าวปั้นนะคะ วันนี้พี่จะพามาเล่นเกมที่มีชื่อว่าจุดพักร้อนนะ วันนี้ขอเปลี่ยนธีมหน่อยทุกคน ทุกคนโอเค เรามาหยิบไม้กวาดทุกคนพี่จริงๆแล้วพี่เก็บมาครบทุกอย่าง โอเค ทำเงินตรงทำงานตรงนี้ได้เงินกี่บาททุกคนเดี๋ยวพี่ต้องมาดูห้าสิบบาทนะทุกคนก็ถือว่าเยอะ เยอะเลยทุกคน เช็ดเช็ดต่อทุกคนนี่อุ้ยได้เงินเยอะเนี่ยทุกคน ทุกคนน่าจะรู้นะว่านี่คือแมปของใครแมปของจุดพี่กบเล่นหลามนะทุกคน ก็ประมาณนั้นแหละ ทุกคนทำไมมันเช็ดไม่ได้ ปึ๊บปึ๊บ โอเคทุกคน พี่ได้แล้วเงินแล้วพี่ก็ต้องมาเช็ดตรงนี้ ก็ต้องรออีกทุกคนรอให้เงินมันขึ้นมาเฮ้ยเงินฉันล่ะเอาเงินฉันมาคนนี้คนนี้เอาเงินฉันมาเอาเงินฉันมา โอเค เช็ดตรงนี้นะทุกคน ก็จะได้อีกนะ อ่าโอเค เช็ดตรงนี้ต่อนะทุกคนร้านนี้สกปรกมากเลยทุกคน อันนี้อะไรโอ้นั่งได้ทุกคน เช็ดตรงนี้ทุกคนมันน่าจะสะอาดแล้วนะทุกคนถ้างั้นมันน่าจะไม่มีอะไรละพี่เก็บ ไปทุกคนพี่ไป หากบไหม พี่ไปหากบดีกว่าทุกคน พี่ได้อันนี้มาแล้วพี่ก็ต้องไปซื้อกบ อืม กดรับไปเลยทุกคนรับ quest เอ๊ะทุกคน ไม่คุยกับไอ้เจ้ากบตัวนี้ไม่ได้ทุกคน พี่ว่าน่าจะไปตามหาได้เลยมั้งประมาณห้าร้อยบาททุกคนได้เงินตั้งเยอะพี่ว่าอาชีพนี้ได้เงิน เก็บเงินดีแน่นอน มาดูตรงนี้นะทุกคน ตรงนี้อย่างสวยนะทุกคนอย่างสวยแบบสวยแบบสวยโคตรๆอะทุกคน อุ้ยทุกคนมันมีอาชีพให้เราได้เป็น ตำรวจด้วยทุกคน พี่จะไปหาตรงนั้นนะเขาไม่รู้หรอกว่าพี่เป็นใคร เอ้าทุกคนเขาออกเกมหนีต่อหน้าพี่เลย ทุกคนเห็นคนนั้นไหม พี่จะตามคนนั้นไป จับจับจับเอ้าทุกคนเฮ้ยทุกคนอาชีพนี้ได้เงินสองร้อยทุกคนเฮ้ยทำไมมัน เฮ้ยทุกคนมันได้เงินเยอะกว่าเดิมทุกคนอุ้ย อย่างเจ๋ว แต่ตอนนี้พี่กำลังหากบนะทุกคน เฮ้ยทุกคนนี่คืออะไร กระเป๋าเลี่ยนประมาณนี้ทุกคนอุ้ย ก็ได้นะ กระเป๋ากบ หน้ากากกบกระเป๋าเลี่ยนหมวกจุดพักร้อน เอ่อ พี่ว่ามันน่าจะแพงแน่เลยเพราะว่าพี่กบเลี่ยนหลามชอบตั้งราคาแพงเฮ้ย เห็นไหมเห็นไหมทุกคน ราคาแพงนี่สิบห้า Robux จุดพักร้อนโนหนึ่งสีดำทุกคน เฮ้ยทุกคนทุกคนนี้สี่คนนี้ แจก Robux เอ้ย donate Robux ให้กับพี่กบเลี่ยนหลามประมาณ ยี่สิบสี่ เค ทุกคน oh my god เขา trade เขามีเงินเยอะมากทุกคน อันนี้คนที่สอง เฮ้ย ไม่ใช่แล้วทุกคน ไม่น่าใช่ละ อันนั้นคนอันนั้น ยี่สิบเจ็ด เค ของอะไรเนี่ย น่าจะเวเวลาอยู่นะ เวลาอยู่ อันนี้น่าจะเป็น สองล้านโคตรคนโคตรเยอะ อืม ทุกคน ป้าแมวตัวนี้มันซื้อกระเป๋าเอ้ยซื้อกระเป๋ากบด้วยทุกคน อืม ภารกิจพี่ในวันนี้ ก็คือ ตกปลาทองให้ได้ห้าตัว ตกปลาเขียวให้ได้ห้าตัว ตกปลาเทาให้ได้ห้าตัว แล้วก็จับกบให้ได้ห้าตัว คนนี้จะมาชนพี่ทำไมเนี่ย อย่าตามมา โอ้ยอย่าตามมา โอเคทุกคน เข้าไปละ อืม พี่ไม่มีกบเลยอุ้ยทุกคน ตรงนั้นมี ตรงนั้นมาใหม่ อืม เบ็ดตกปลานี้ฟรีนะ เบ็ดตกปลาธรรมดา โอกาสได้ปลาระดับสูงและต่ำ เบ็ดตกปลาทองคำได้แต่ปลาระดับสูง อุ้ย มันน่าจะดีนะทุกคน แต่พี่ไม่มีโรแล้ว ไม่เป็นไรแล้วกันนะ อ่า ตกปลาทองให้ได้ห้าตัวนะทุกคน มันจะมีบอกอยู่ตรงนี้ เฮ้ย คนนี้ได้ปลา ทุกคน จับ จับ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 เฮ้ยทุกคน พี่จับเขาไม่ได้ เขาวิ่งเร็วเกิน จับ เออ ทุกคน พี่จับได้แล้ว อ่ะ พี่ได้เงินกี่บาท เดี๋ยวพี่ดูก่อน สี่พันแล้วทุกคน สี่พันละ เมื่อกี้พี่ยังตกปลาไม่เสร็จเลยทุกคน อ่ะ ยืนกับคนนี้แล้วกัน พี่ลิเอ้ย พี่ พี่หลามาทุกคน อู้ พี่ได้ปลาอย่างนั้นคนนี้ได้ปลา พี่ได้ปลาเขียว มาดูกันว่าพี่ได้อะไร พี่ได้ปลาเขียวใช่ไหมหนึ่งตัว มันจะไม่มีมาอยู่ในนี้ใช่ไหมเฮ้ยจริงด้วย ตกอีกทุกคนได้ปลาเขียวมาแล้วหนึ่งตัว ขาดอีกสี่ตัวนั้นทุกคนตัวปลา ปลาสีเขียว ปลาบูดนะทุกคน พี่ได้ปลาสีเขียวอีกแล้ว สองตัวแล้วทุกคนขาดอีกสาม อืม ได้กล่องสมบัติ เฮ้ยทุกคน มันมีกล่องสมบัติด้วยเหรอ น่าจะมีนะทุกคน เห็นมีบอกว่าได้กล่องสมบัติ มีการหาสมบัติซะด้วยทุกคน ถึงว่าดี อืม ปลาทองเนี่ยเลยทุกคนมันไม่มาสักที <laughs> ปลาเทาทุกคน ไม่เป็นไร สองหนึ่งนะทุกคน คนนี้ได้ปลาเทา พี่ได้ปลาทองทุกคน พี่ได้ปลาทอง หนึ่งสองหนึ่งทุกคน ก็ประมาณนั้น เฮ้ยทุกคน คนนี้ได้ปลาทอง มาดูพี่ มาดูพี่ พี่จะได้ปลาอะไร อืม พี่ได้ปลา เป็นปลา ปลาอะไรอ่ะ อืม ปลาขอปลาทอง ขอปลาทอง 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 ฉันจะกินปลาทอง ปลาเขียวทุกคน อุ้ยสามตัวแล้วนะปลาเขียว ใช่ไหม ใช่ทุกคน สามตัวแล้ว เหลืออีกสองนะทุกคน ปลาทองเหลืออีกสี่ ปลาธรรมดาก็เหลือแค่สี่นะทุกคน พี่เกือบได้ทุกอย่างเลย ตก ได้ปลาธรรมดานะทุกคน ทำปลาธรรมดามีสองละ ขาดอีกสามทุกคน พี่กดตกไปเหมือนเดิม ถ้าอุดหนุนร้านเจ้าของ ถ้าอุดหนุนแมปเจ้าของเกม อืม อย่าลืมให้คืนมาด้วยนะ <laughs> ไม่มีเลยหรอกคน เขาบอกเลยว่าพี่กบเขาแจก Robux รัวๆเลยทุกคน แค่เราไปคอมเมนต์ทุกคน แล้วเราพอมันถูกใจ พี่กบก็จะกดหัวใจแล้วก็ส่ง Robux มาให้เรานะทุกคน เราต้องบอกชื่อด้วยนะ อ่ะ ปลานี่สามทุกคน ปลาธรรมดาสองขาดอีกสอง ปลาเขียวขาดอีกสอง ปลาทองขาดอีกสองนะทุก เอ้ยขาดอีกสี่นะทุกคน อ่า เดี๋ยวพี่ขอตกก่อน อืม เดี๋ยวพี่จะพาไปสำรวจนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้พี่ขอตกให้เสร็จก่อน พี่เวลสามร้อยยี่สิบแปดแล้วทุกคน เวลสามร้อยยี่สิบแปดแล้วทุกคน สามร้อยยี่สิบแปดแล้วทุกคน แปดแล้วทุกคน ปลาธรรมดาทุกคน ขาดอีกหนึ่งนะทุกคน ปลาธรรมดา ปลาเขียวขาดอีกสอง ปลาทองขาดอีกสี่นะทุกคน ปลาทองนี่น่าจะได้ยากที่สุดแล้วนะทุกคน เขาบอกว่ามีโอกาสสูงและต่ำนะทุกคน เราจะมาสุ่ม เอ้ย เราจะมา มา ปลาทอง ปลาธรรมดาทุกคน พี่ได้ปลาธรรมดามาห้าตัวแล้วทุกคน เมื่อไหร่พี่จะได้ตัวปลาเขียว แล้วก็ปลาทองทุกคน ปลาทองขาดอีกสี่ ปลาเขียวขาดอีกสองนะทุกคน ขอให้ได้ ขอให้ได้ ปลาสีทอง คนนั้นได้ปลาธรรมดาทุกคน มาดูพี่ว่าพี่จะได้ปลาทำอะไร ปลาธรรมดา ปลาเขียว ปลาทอง พี่ก็จะเอา เอา ปึ๊บ พี่ได้ปลาเขียวทุกคน อ่า ปลาเขียวขาดอีกหนึ่ง ปลาทองขาดอีกสี่นะทุกคน อืม โคตรดีทุกคน อืม พี่ก็จะมีสามคน เฮ้ย ทุกคนได้ปลาธรรมดาอีกแล้ว หกตัวแล้วนะทุกคนปลาธรรมดา สามร้อยสามสิบแล้วทุกคนเวล วันนี้พี่จะมาอยู่ในนี้เป็นเวลา ให้มัน ได้ เลเวลประมาณสามร้อยห้าสิบนะทุกคน พี่ก็จะ สามร้อยห้าสิบ แต่ละคลิปแต่ละคลิปแต่ละคลิปพี่ก็จะทำเป็น พี่ก็จะเก็บประมาณห้าสิบเหมือนเดิมนะทุกคน ก็จะน่าจะ ลืมบอกนะทุกคน อันนี้เป็น อี พี หนึ่งนะทุกคน สุ่มต่อ เฮ้ยไม่ใช่สุ่มนะสิมันไม่ใช่ลาบูบู ทุกคนเรามี ปลาธรรมดาสี่ตัวแล้ว เอ๊ะใช่ปลาธรรมดาเจ็ดตัวแล้วทุกคน พี่ได้ปลาธรรมดาอีกแล้ว ทุกคนเดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนจุดก่อน มันน่าจะตกไม่ดีแล้วทุกคน มันน่าจะต้องไปตกตรงประมาณนี้ ตกไปก่อนแล้วกัน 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 ไปก่อนแล้วกัน ไปกันแล้วก่อน พี่ว่าได้ปลาทองหรือว่าปลาเขียวนี่แหละทุกคน เพราะว่าปลาธรรมดาพี่ได้มาเยอะแล้วไง ปลาธรรมดาพี่ได้มาเยอะแล้ว เอาทุกคนทำไมพี่หยุดตกอ่ะ อืม ทำไมมันไม่ได้สักทีนะทุกคน สูงสุด พี่ไม่รู้นะว่าเวลสูเลเวลสูงสุดมันคือเท่าไหร่ทุกคน แต่พี่ว่ามันน่าจะประมาณ ไม่มีวันหยุด โอ้ทุกคนได้ปลาธรรมดาอีกแล้วปลาธรรมดาเก้าตัวแล้วนะทุกคน เดี๋ยวพี่จะลองกดดันดูนะอาจจะได้ปลาทองหรือปลาเขียวก็ได้ คนนั้นได้ปลาธรรมดาอุ๊ย ลืมทุกคนหลุดพูดหลุดพูดมาเยอะเลยนะ เฮ้ยทำไมมันไม่มาทุกคนเฮ้ยเพื่อนมาแย่งโชคเราอีกแล้ว ได้ปลาธรรมดาทุกคนปลาธรรมดาสิบตัวแล้วนะเนี่ย เอาปลาเขียวมาบ้าง จงปลาเขียวจงมา ปลาเขียวจงมา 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 ปลาเขียวจงมาปึ๊บ เออทุกคนได้ปลาลำดา พี่ว่ามันเกลือมากเลยอะพี่ว่าไปตกตรงนั้นน่าจะดีกว่า ทางนั้นเดี๋ยวพี่ขอย้ายที่ก่อนนะทุกคน ย้ายที่ ที่พี่จะมา ตกปลาก็คือตรงนี้ทุกคนหวังว่าผู้หญิงคนนั้นจะไม่ตามเรามัน นะ โอเคทุกคนตกตรงนี้แหละ เฮ้ยทุกคนตกเร็วมากแต่ว่าได้ปลาธรรมดา สิบสองตัวแล้วนะปลาธรรมดานะ โอ้โหทุกคนคนนี้เวลสองพันเวลเยอะไปไหน โอ้ทุกคนในปลาธรรมดา เมื่อไหร่ปลาจะออกวะเนี่ย ใช้จับกบขายได้ตัวละห้าร้อยเลยนะทุกคนก็คือเยอะเยอะสุดๆกลางวันแล้วนะทุกคนตอนนี้เป็นวันกลาง <coughs> ตอนนี้เป็นตอนกลางวันแล้วทุกคน ทำไมรู้สึกว่า อัปเดต ยิ่งอัปเดตยิ่งได้ปลาเกลือทุกคน เกลือสุดๆเลยทุกคน ก็อย่างที่ว่ามันไม่ใช่ เป็ดตกปลาเพื่อนมาแย่งโชคเราอีกแล้วมาแย่ง ดวงเราอีกแล้วนะมาแย่งความโชคดีของเราอีกแล้วนะ เห็นไหมเพื่อนเอ้ยทุกคนพี่ได้ปลาเขียว เอ๊ะดูว่าไม่ใช่ เฮ้ยทุกคนพี่ได้ปลาเขียว อ่ะครบทุกตัวเอ้ยครบยังไม่ทุกตัวขาดอีกสองตัวนั้นที่ยังไม่ได้จับ พี่ได้ปลาอะไร ปลาธรรมดาทุกคนทำไมว่าต้องมาตกตัวนี้กับพี่อ่ะ พี่อยากได้ ปลาทองอีกสี่ตัวทุกคน แต่ว่าเขาอย่ามาเขาจะมาแย่งพี่ แย่งดวงพี่เห็นพี่ตกได้ปลาดีๆเขาก็เลยมานั่งตรงนี้ อุ้ยใกล้จะมืดแล้วทุกคน ซื้ออาหารจากข้างบนได้ทุกคน อย่างโคตรเท่ พี่ตัวอะไรเดี๋ยวพี่ต้องดูก่อน เพื่อนอย่ามาแย่งที่เราได้ไหม ปลาธรรมดาทุกคน เฮ้อทุกคน เดี๋ยวพี่ขอขึ้นไปตกตรงน้ำตกแล้วกันนะทุกคน มันจะได้แบบสมชื่อหน่อย น้ำตกตรงน้ำน้ำตกตรงอุ้ย ทุกคน ทุกคนคงไม่รู้ว่าอุ้ยทุกคน โอ้ทุกคน เฮ้ยทุกคนขอจบไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวค่อยมาต่อกันที่ อี พี สองสำหรับวันนี้มีแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะทุกคนบ๊ายบาย